พุทธศาสนิกชนในจังหวัดพิษณุโลกและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ในพิธีทอดผ้าป่ามหาสมบัติบูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย ณ ธุดงคสถานพิษณุโลก โดยมีกัลยาณมิตรนาตยา หนูบ้านยาง พร้อมครอบครัว และกัลยาณมิตรอนงค์ด้วงอิน พร้อมครอบครัว เป็นประธานเอกทอดผ้าป่ามหาสมบัติ ร่วมด้วยคณะประธานรอง รวมถึงคณะเจ้าภาพและสาธุชน ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยใจที่ปิติเบิกบานในบุญ ซึ่งทุกท่านต่างนำทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก มาช่วยกันทำนุบำรุง ธุดงคสถานแห่งนี้ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองควบคู่กับการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากนั้นพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยคณะประธานเอกทอดผ้าป่ามหาสมบัติ ได้นำกล่าวถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมี คณะเจ้าภาพและสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งทุกท่านต่างมีความปลื้มปิติและอิ่มใจ ที่ได้ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะบุญที่สั่งสมในครั้งนี้ จะแปรเปลี่ยนเป็นเสบียงบุญ ติดตัวไปในภพเบื้องหน้า และที่สำคัญได้น้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมทอดผ้าป่าในครั้งนี้ค่ะ